เหรอ
โอ้ยแม่เรื่องกบนักร้องดังมาหลายคนแล้ว
ไหนดูสิ แม่เป็นคนฉลาดนะเนี่ย
ทำไมฮะ
หัวใสเชียว นี่หายใจสะดวกไหม
ไม่ใช่หมานะ
<laughs> น่ารักหยอกเล่นนะคะหยอกเล่น
น้องสาว
เราอำกันเล่นนะคะเห็นเจอกันทีไรเราก็อำกันตลอดนะคะแต่ว่าส่วนมากเขาจะอำเราก่อน
ใช่ แล้วลงไปช่วยโฆษณาขนมเปียกปูนกันที่สดด้วยเรา
ได้ อ่ะไหนคะที่ขึ้นที่เตรียมเพลงมาไม่ใช่เพลงนี้อันนี้คือนักดนตรีอยากฟังล้วนๆเลย
ใช่
อ่ะไหนนักดนตรีอยากฟังเพลงอะไรอีกขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย
เพราะว่าเดี๋ยวน้องฝนจะเดินทางไปปัตตานีนะ
<laughs> ไปทำอะไรปัตตานี
ไปดูจังหวัดเขาแล้วก็ตีกลับครับ
<laughs> ก็ช่วงนี้ตี 4ตี 5หลายคืนแล้วไปถ่ายละคร
ถ่ายละครเรื่องอะไรฮะ
ถ่ายละครมีเรื่องบัลลังก์ลูกทุ่งแล้วก็มีเรื่องสาวน้อยร้อยไมล์
พี่ยงเล่นด้วยดิ
พี่ยงเล่นด้วย
ยิ่งยงยอดบัวบานเลยนะ
บัวงามค่ะ เดี๋ยวเล่นมุกเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ขึ้น อ่ะ
อันนี้ฝากกับพี่ไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ตังก็ฝากไว้
แม่ไม่ได้เลยนะฝากไว้นะเดี๋ยวนะหมายเลขอะไรเดี๋ยวดูก่อนโอ้โหดูไกลมากเลย
ไม่น่าเชื่อว่านักร้องรุ่นนี้พูดจริงๆเลย
เมื่อรักกันก็
เสียงตบมือดังๆเลยครับผม
เมื่อรักคืนก็เช้า แต่ ใจ ก็ยังไม่จำ